อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ คลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
แฟนบอลอาจได้เห็นเด็กลูกครึ่งไทยลงเล่นให้กับเชลซีในเกม เอฟ เอ คัพวันอาทิตย์นี้ หลังถูกดันให้มาร่วมซ้อมกับทีมก่อนฉลองวันเกิดตัวเอง จูดศูนย์ซับเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษมีลุ้นลงเล่นให้กับเชลซีในเกม เอฟ เอ คัพรอบสาม ที่เชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของมอร์แคมป์สโมสรจากลีกทูในวันอาทิตย์ที่สิบมกราคมนี้ ทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซีทวิตข้อความเมื่อวันพุธที่หกมกราคมที่ผ่านมาว่า จูดที่กำลังจะมีอายุครบสิบเจ็ดปีในวันอาทิตย์นี้ได้มีส่วนร่วมลงซ้อมกับทีมชุดลงเจอกับมอร์แคมป์ หัวหอกอนาคตไกลที่มีคุณแม่เป็นชาวไทยคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษ สร้างผลงานได้อย่างร้อนแรงกับทัพเชลซีรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีจนได้รับโอกาสให้ขยับขึ้นมาเล่นในรุ่น ยู ยี่สิบสาม เป็นครั้งแรกในแมตช์ที่ชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ สามสอง ซึ่งเกมนั้นเจ้าตัวได้ลงสนามเป็นตัวสำรองนาทีที่ สี่สิบหก จากนั้นเจ้าหนูเบลยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงช่วยซัดหนึ่งประตูให้กับเชลซีไล่ต้อนแมนยูไนเต็ด หกหนึ่ง ที่คิงส์เมโดในศึกพรีเมียร์ลีกสองหรือลีกของทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา แม้จะไม่ได้มีข่าวการโยกย้ายมากมายด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจและโควิด สิบเก้า แต่ก็มีการย้ายตัวผู้เล่นหลายคนที่น่าสนใจทั้งการเปลี่ยนต่างชาติยกแผงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือการเสริมทัพแบบน่าตื่นตาตื่นใจของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด และนี่คือสิบอันดับดีลที่เกิดขึ้นในไทยลีก สองพันยี่สิบ เลกสอง จะมีใครน่าสนใจลองติดตามกันดูครับ หนึ่ง ธีรศิลป์แดงดาจากชิมิสุเอสเพามาสู่ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ศูนย์หน้าวัย สามสิบสอง ปีทีมชาติไทยย้ายจากชิมิสุเอสเพาทีมดังแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่นเข้ามาร่วมทัพเดอะแรบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ด โดยเจ้ามุ้ยถูกยกย่องให้เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยด้วยประสบการณ์ทั้งเคยออกไปทดสอบฝีเท้ากับแมนซิตี้และแอตเลติโกมาดริด รวมถึงได้มีโอกาสลงเล่นในลาลิก้าลีกสูงสุดของสเปนกับอัลเมเรีย ส่วนประสบการณ์ในไทยลีกเคยพา เอส ซี จี เมืองทองคว้าแชมป์ไทยลีกได้ถึงสี่สมัยและโชว์ฟอร์มยิงระเบิดคว้ารางวัลดาวซัลโวไทยลีกมาแล้ว ก่อนจะมีโอกาสไปพิสูจน์ฝีเท้าในเจลีกสองครั้งกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาและล่าสุดกับชิมิสุเอสเพาโดยลงสนามรวมไปทั้งสิ้นหกสิบสองนัดซัดไปสิบประตู การย้ายซบ บี จี ปทุมยูไนเต็ดถือเป็นก้าวสำคัญของทั้งกระต่ายแก้วและของธีรศิลป์แดงดาเพราะ บี จี ถือว่าเป็นสโมสรที่สองในไทยเท่านั้นที่เจ้าตัวเคยค้าแข้งและการย้ายกลับมาครั้งนี้เป้าหมายที่กองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยถูกคาดหวังคือการเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมออกไปโลดแล่นในระดับเอเชีย สอง เดียโก หลุยซานโต จากยาโฮดารุนทาซิม มาสู่บีจีปทุมยูไนเต็ด ดาวยิงฝีเท้าคมจากแดนแซมบ้าวัย สามสิบสาม ปี ที่หมดสัญญากับยาโฮดารุนทาซิม ทีมแชมป์ลีกมาเลเซีย โดยเดียโก้จะเข้ามาแทนที่โควต้าต่างชาติของดานิเอลโตติแนวรุกสเปน ที่ถูกยืมตัวไปเล่นให้กับสมุทรปราการซิตี้ สำหรับเดียโก้ หลุยซานโต เคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วมากมายหลายสโมสร รวมทั้งกับทีมยักษ์ใหญ่ในบราซิลกับฟลาเมงโก ซานโตส และพาลเมรัส รวมถึงเคยเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับโอลิมเปียกอสมาแล้ว ก่อนจะย้ายมาแจ้งเกิดในเมืองไทยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตลอดเวลาที่เดียโก้เล่นให้กับปราสาทสายฟ้า เขาพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก สาม สมัย เอฟเอคัพ หนึ่ง สมัย ลีกคัพ สอง สมัย พร้อมคว้าดาวซันโวไทยลีก สอง ครั้ง ก่อนจะย้ายไปยะโฮ สโมสรชั้นนำแห่งประเทศมาเลเซีย หนึ่งร้อยหนึ่ง ประตูจาก หนึ่งร้อยหก นัดในไทยลีก คงบ่งบอกถึงความยอดเยี่ยมของกองหน้ารายนี้ได้ แม้อายุที่มากขึ้น แต่รับรองว่าแฟน บีจี ปทุมยูไนเต็ด จะได้เห็นความน่าตื่นตาตื่นใจของแข้งกองหน้ารายนี้อย่างแน่นอน สาม เฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส จากการท่าเรือ เอฟ ซี สู่ทูแบงคอกยูไนเต็ด แบงคอกยูไนเต็ดจัดการเสริมความคมแนวรุกด้วยการคว้าเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส ศูนย์หน้าบราซิล ให้เข้ามาร่วมทีม ชุดลุยศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ หลังจากหมดสัญญายืมตัวกับการท่าเรือ ซึ่งการมาร่วมทัพกับแข้งเทพในครั้งนี้ทำให้เขาจะได้กลับมาร่วมงานกับโค้ชแบนทัชตะวันศรีปานอีกครั้ง หลังจากที่เคยกันช่วยพาทีมกิเลนผยองคว้าแชมป์โตโยต้าลีกครับ เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเฮเบอร์ตี้ถือเป็นนักเตะต่างชาติดีที่สุดคนหนึ่งของไทยลีก เขาทำไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ประตู หลังรองดาวยิงสูงสุดตลอดกาล ขณะที่เลกแรกของฤดูกาลนี้เขายิงให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ไปแล้ว เจ็ด ประตู ซึ่งดาวยิงบราซิเลียนได้วางเป้าหมายไว้ว่าจะทำประตูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อพาทีมแบงคอกยูไนเต็ดกลับสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์อีกครั้ง สี่ ดานิเอลโตติ จาก บีจี ปทุมยูไนเต็ด สู่สมุทรปราการซิตี้ กองกลางชาวสเปนที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้ เพราะอยู่รับใช้สโมสรมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ลงเล่นมากกว่า หนึ่งร้อย นัด ตลอดเวลา ห้า ปีในถิ่นลีโอสเตเดียม โตติเป็นนักเตะตัวหลักของทีมเสมอ แต่การเข้ามาของเดียโก หลุยซานโตทำให้เขากลายเป็นส่วนเกิน และเลือกที่จะย้ายออกจากทีมทั้งน้ำตา ด้วยผลงานตลอดการลงเล่นในไทยลีกของเจ้าตัว เขาจะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญ ที่จะเข้าไปยกระดับการเล่นของสมุทรปราการซิตี้ ห้า ดีเกา จากฟูมิเนเซ่ สู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปลี่ยนต่างชาติใหม่ยกแผง แต่หนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองที่สุดก็คือดีเกากองหลังบราซิเลียนวัย สามสิบสอง ปี ดีเกาเป็นถึงกัปตันทีมฟูมิเนนเซ่ยอดทีมจากเกาโชซีเรียบราซิล มีประสบการณ์ค้าแข้งในลีกสูงสุดกับบราซิลเกิน หนึ่งร้อย นัด และเคยโยกมาค้าแข้งกับทีมในเอเชียอย่างอันฮิลาน และอันซาจ้า ด้วยดีกรีระดับนี้ของดีเกาทำให้เขาถูกแฟนบอลจับตาดูว่าเขาจะก้าวไปเป็นกองหลังสำคัญของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เฉกเช่นกับ ออสมา อีบานเยส หรืออันเดสตูเยส สองกองหลังระดับตำนานของทีมหรือไม่ หก จักกิจลาภตระกูล จากสมุทรปราการซิตี้สู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ปีกวัย ยี่สิบหก ปีลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสจากสมุทรปราการซิตี้เล่นได้ทั้งกองกลางฝั่งซ้ายและปีกขวา เริ่มต้นการเล่นฟุตบอลกับ เอฟ ซี ฟัว ทีมในลีกท้องถิ่นของดินแดนน้ำหอม ก่อนจะย้ายมาหาโอกาสในประเทศกับอ่างทอง เอฟ ซี และถูกบีจีปทุมยูไนเต็ดดึงตัวไปร่วมทัพ และมีโอกาสออกไปเล่น เจ ทู ลีกรองของประเทศอังกฤษกับโตกุชิมะวอทิสมาแล้ว ดาวเตะเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร ได้ย้ายไปร่วมทัพสมุทรปราการซิตี้ในช่วงเลกแรกของปี สองพันยี่สิบ ลงสนามให้กับเขี้ยวสมุทรไป สิบเอ็ด นัดยิงไป สาม ประตู ก่อนที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการซบยักษ์ใหญ่ของไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แต่หนทางข้างหน้าของเจ้าแจ็คอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีทั้งศศลักษณ์ไหประโคนและกรกฎวิริยะอุดมศิริขวางทางอยู่ เจ็ด อานาวินจูจีน เปตาลิงจายาซิตี้ สู่พีทีประจวบ เอฟ ซี นักเตะดีกรีทีมชาติไทยผ่านการค้าแข่งกับสโมสรในไทยลีกมาแล้ว ทั้งบางกอกกล๊าส บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สุพรรณบุรี เอฟ ซี และ พี ที ที ระยอง ก่อนจะได้โอกาสออกไปหาประสบการณ์กับเปตาริงจายา ทีมในลีกมาเลเซีย ด้วยประสบการณ์การเล่นไทยลีกเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด และออกไปลุยระดับเอเชียในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาแล้ว การที่เจ้าตัวย้ายกลับมาเล่นในไทยลีกอีกครั้งกับพีทีประจวบในเวลาที่ทีมกำลังหนีตาย เป็นความท้าทายครั้งใหม่ และครั้งสำคัญของเจ้าเอ็ม อนาวินจูจีน แปด เลอันโดอัสซัมเซา จากนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี สู่สุพรรณบุรี เอฟ ซี นายรุกจอมพเนจรตัดสินใจย้ายอีกครั้งหลังเล่นให้กับสวาทแคท มาตั้งแต่ช่วงเลกสองในฤดูกาล สองพันสิบแปด การย้ายทีมครั้งนี้ของอัสซัมเซาทำให้สุพรรณบุรีกลายเป็นสโมสรที่เจ็ดในประเทศไทยที่เจ้าตัวเล่นให้ ด้วยประสบการณ์กว่า สองร้อย นัดในประเทศไทย กับจำนวนประตูที่ซัดเกินร้อยไปแล้ว เลอันโดอัสซัมเซาจะกลายเป็นของคีย์แมนคนสำคัญในเกมรุกของสุพรรณบุรีในช่วงเวลาต่อจากนี้อย่างแน่นอน เก้า ธีรเทพวิโนไทย จากชลบุรี เอฟ ซี สู่โปลิศเทโร เอฟ ซี ดาวยิงจอมเก๋าจากชลบุรี เอฟ ซี ซึ่งก่อนหน้านี้ชลบุรีได้ประกาศปล่อยลีซอร์ให้ย้ายไปอยุธยายูไนเต็ดโดยสัญญายืมตัว สอง ปี แต่ดีลดังกล่าวกลับไม่เกิดขึ้น เนื่องจากมีกระแสข่าวออกมาว่า ทางฝั่งอยุธยาติดปัญหาที่ยังสรุปด้วยงบประมาณการทำทีมในเลขสองไม่ได้